Chop, chop! Scary, huh?
สวัสดีผู้ชมทุกท่านทุกคน
Anything needs cutting? Just leave it to me.
ที่เข้ามารับชมมาต่อกันใน อี พี ที่ สิบสอง อืม ดูเหมือนเกมจะมีการอัปเดต
I got these scissors from the Witch Queen.
มีสนามประลองมาเพิ่ม
Aren't they cool?
เหลือห้ากล่อง แจกเยอะ เหลือสี่กล่อง มาสิ ตัวละครสักตัว กล่องทองยังไม่ได้อะไรเลยเลย นอกจากเศษชิ้นส่วน เปิดรัวๆไป กล่องสุดท้าย โอ้ แจกเยอะจริงๆ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกเจ้านี่มันก็โหด ตัวปืนก็ โหดเหมือนกัน
When do we set sail next? Oh, to be a pirate. The hook on my arm? I left it somewhere else.
เลเวลเจ็ด
I need to stop the Witch Queen. By myself.
โอ้เส้นทางสโนแฟชั่นมันจะได้รับจากเส้นทางสโนสินะ
When do we set sail?
วันนี้เลือกตัวนี้ไปเล่นดีกว่า
Oh, to be a pirate roaming the seas.
อะไรเนี่ยอืม
Position!
โอ้ว้าว เห็นมีสนามประลองมาใหม่ ยังไม่ได้เข้าไปดูเลย เราเป็นตัวปืน
It's a gift! Heron drone! Take this! Are you happy?
โอ้ยโดนละ เออ ไม่ได้เล่นปืนนานเล่นยังไงนะเนี่ย
All right, let's get this done. Here, it's a gift!
Ready for a world of hurt.
Not bad. A sight to behold.
โอ้ยโดนไม่ได้ลุกเลย
Take this!
อ่า เล่นปืนไม่ถนัดเลย
I'll show you the ways of a pirate.
ไม่ได้เล่นนาน
There's nothing cunning about this. Take this! What a sight to take this!
เริ่มจับทางได้แล้ว
Are you happy? Take this! Relax!
ชนะเฉย มันไม่น่าชนะได้เลย
It's the pirate's life for me.
เอาได้ เอ็ม วี พี เฉย ลุยอีกครั้ง
Position!
อู้ ตัวโหดแน่นอน
It's a gift! Take this! Are you happy? Here, it's a gift!
เราคอยคุมตำแหน่ง
Are you feeling better yet?
อุ้ย
Okay, take this! It's showtime! Take this! Are you happy? Stay where you are! Take this!
โอ้ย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 
A sight to behold! Relax! It's a gift! Here, it's a gift!
โอ้ยตายก่อนเลย
Ready for a world of hurt.
I'll show you the ways of a pirate! Okay, it's showtime! Take this!
Are you happy?
ชนะแป๊บเดียว <laughs> แบบชิวๆ
I'll use my powers for everyone.
นี่มันทีม damage ระยะไกลชัดๆเลย เดี๋ยวไปดูห้อง อะไรเสร็จ ทำไมมันบอกว่าตำนาน อันนี้เหรอ ได้รับจาก
Now, shall we start?
เส้นทาง ต้องลงแรงบ่อยๆป่ะอ๋อ อีเวนต์อะไร อีเวนต์ฤดูหนาว คอย โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นดินแดนอื่นมั่งอันนี้
Position!
แมปนี้ทำอะไรเนี่ย เดธแมทเหรอ
Here, it's a gift! Are you happy?
โดน โดนตุ๋ยโดน
It's a gift! Not bad!
โอ้
Okay, it's showtime!
ตัวใหญ่ขึ้น ตัวใหญ่ขึ้น
How's that? Relax! Are you happy?
โอ้ย โอ้ย ตัวแตก
All right, let's get this done.
ทำไมเราตัวใหญ่ขึ้น
Perish! It's a gift! Take this!
ตายไปซะ
Are you happy?
โอ้ย โดน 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 เฮ้ย สกอร์ใกล้เคียงกันมากเลย โอ้ย
I'll show you the ways of a pirate.
รัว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 
Okay, it's showtime! Try and block this! Take this!
ชนะ นี่มันเดธแมทชัดๆเลย
It's the pirate's life for me.
In position!
ลุยอีกรอบ Deathmatch Giant
Are you happy? Here, it's a gift! Okay, take this! It's showtime! Are you happy?
จุดยุทธศาสตร์ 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 จุดยุทธศาสตร์
Use this. Let's do our best.
คอมโบกับเพื่อน คอมโบกับเพื่อน คอมโบกับเพื่อน
Here, it's a gift! Are you happy?
โอ้ยโดนแล้ว โอ้ยโดนแล้ว
Parrot drone! Calm down!
โอ้ยโดนตุยหลัง โอ้ยยิ่งใกล้ตายยิ่งตัวใหญ่สินะ โอเค
It's done. How's that?
เรียบร้อยแบบชิวๆ จบไปมากแบบเนี้ย
I'll be the legend of Smash Legends.
คงเหลือศูนย์นั่นเก็บคะแนนเหรอ
Position!
โหมดนี้ดวลกันสองสองเหรอ พิชิตฝ่ายตรงกันข้าม
Are you happy? Calm down, fun. How's that?
My inventions never
Here, it's a gift. Nothing cunning about this. Take this. Are you happy?
ตกไปซะ
Try and block this.
How was that?
ตกไปซะดวลดวลกันสองสองตกไปซะ โอ้ยโดนแล้ว ขอเลือด โอ้โห โอ้ย ตัวแตกเลย
Let's give it our best shot!
I'll show you the ways of a pirate. Here, it's a gift. Okay, it's showtime. Not bad.
โอ้ย โดนแล้ว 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 โดนแล้ว
Are you happy?
Never fail.
You have to stay Are you happy? There's nothing cunning. Are you feeling better yet?
เอาสิพลังก็มีเหมือนกัน
Take this!
ตัวแตกไปสิตัวแตกไปตัวแตกไป ตัวแตกไป
Are you happy?
โอ้ยโดนต่อย
Okay,
เปิดอันติ
it's showtime! It's a gift!
เรียบร้อยชนะ ชิวๆ
It's the pirate's life for me.
โหมดนี้ลุยกันสองสอง มีแมปใหม่มาแต่ไม่เจอแมปใหม่ มันน่าจะเป็นแมปประจำวัน เป็นแมปโจรสลัด ข่าวสารไม่มีอะไร Battle Royale แบบใหม่ เออนี่ก็ถือเป็นแมปใหม่เหมือนกัน ลอง Battle Royale อีกตาหนึ่งแล้วกัน
In position!
ว้าว โอ้ยอย่างนี้เลือกดวลกันตัวตัวเลยนี่หว่า
Take this! Not bad! Calm down! Take this! Take this! What a sight to behold! Take this!
ตัวแตกไป
Here, it's a gift!
พยาบาลมา นี่มันให้ดวลกันตัวตัวเลยนี่หว่า
Here, it's a gift!
เก็บของเพิ่ม บี พี ก่อน
Are you happy?
อ๋อตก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 
There's nothing cunning about this! Take this!
ลุมเหรอลุมเหรอลุมเหรอ ลุม
Parrot drone!
ตุยหลังตุย หลัง
It's a gift! Take this! This is fun! What a sight to behold! Don't it! Be respectful! This is fun!
Okay, it's showtime! Ha! Here, it's a gift! Are you happy? Are you happy?
โอ้ยชนะเฉย ว้าว ชนะกันแบบซิวๆตึงเหมือนกันเมื่อกี้
It's the pirate's life for me.
สนุกดี ก็จบไปละสำหรับ part นี้ เล่นสนุกสนุก คลายเครียด ผมว่าตัวปืนก็โกง เดี๋ยวก็ได้ตัวใหม่ละ ระดับสีทอง จะมีโอกาส สุ่มเจอ อันนี้เราไม่เจอเลย ไม่ได้สักตัว ไหนก็จะปิดคลิปเราเปิดกาชาก่อน มากล่องหนึ่ง ไม่มีอะไรเลยเลย ก็จบไปละสำหรับ part นี้ เจอกันใหม่ part หน้า part หน้าเราจะไปเล่นตัวที่ ไม่ได้เล่นนานๆ หลังจากย้อนกลับมาเล่น เอาเป็นเลสแล้วกัน part หน้าเจอเลสแน่นอน อัปเลสก่อน part หน้าเจอนักฆ่า เจอกันใหม่ part หน้าบ๊ายบายฮะ